กินตั้งแต่ กินข้าวแม่น่ะ นั่นน่ะข้าวอีหล่า เห็นไหม ข้าวอีหล่าไหม บ่อยากกินข้าว บ่อยากกินข้าว มันสิกินหยัง ขอหยัง ขอนมติ <laughs> ขอนมติ มา เอามือมา กินนมหยัง กินนมหยัง เนื้อกระดูก กระดูกหมูไปแหน เอาวะ เอากระดูกหมู เอาวะ เอา เอาจักอัน เอาจักอัน อันหนึ่ง อันหนึ่ง สองอัน อันหนึ่งยกมือมา เอาสองอันยกมือมา โอ้ย เอาหลายแท้ อันเดียวก็พอแล้ว